พืชกินได้สร้างวัคซีนในร่างกาย ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามอย่างยิ่งที่สร้างวัคซีนขึ้นมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสแต่ว่ากว่าจะพัฒนาได้มันก็คงเป็นปีนะครับเรามีวิธีการที่จะทำเช่นนั้นได้โดยที่ไม่ต้องรอเวลาถ้าหากว่าเราสามารถใช้อาหารรับประทานแล้วสร้างเป็นยาให้ได้นะครับการสร้างภูมิคุ้มกันโดยวัคซีนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะทำได้ก็คือต้องให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาว Th สิบเจ็ด ขึ้นมาในร่างกายทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะ Th สิบเจ็ด เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วมันจะหลั่งสารสองสารคือ interleukin สิบเจ็ดและยี่สิบสองสารทั้งสองนี่จะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อพื้นผิวให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเยื่อบุพื้นผิวคืออะไรก็คือส่วนของร่างกายที่แบ่งระหว่างภายนอกร่างกายกับภายในไม่ว่าจะเป็นภายในดวงตาในโพรงจมูกในปากในระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารระบบสืบพันธุ์หรือแม้กระทั่งระบบขับถ่ายเมื่อเยื่อบุพื้นผิวตรงนี้มีภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นเชื้อก็จะไม่เข้านี่คือวิธีการป้องกันเชื้อไม่ให้เข้าสู่ร่างกายไม่ให้มีการติดเชื้อได้ฉมังที่สุดคราวนี้ถ้ามีการพลัดพรากของเชื้อเข้าไปเนื่องจากมีเยื่อบุพื้นผิวมีตำหนิหรือมีแผลเชื้อมันจะเข้าไปในร่างกายเพราะเชื้อไม่สามารถอยู่เฉยๆของมันเพื่อเพิ่มจำนวนของมันก๊อปปี้ตัวมันเองในเซลล์นะครับก็กลายเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อ Th สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมาก็สามารถทำให้เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่าเซลล์ทีพิฆาตจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเมื่อมีเซลล์ติดเชื้อมามันมีสัญลักษณ์มันมีตำหนิบอกว่าเซลล์เม็ดเนี้ยมันเป็นเซลล์ที่ติดเชื้อแล้วเซลล์ทีพิฆาตมันจะวิ่งเข้าไปหาแล้วก็ย่อยสลายเซลล์ติดเชื้อนั้นพร้อมๆกับไวรัสที่อยู่ข้างในจึงทำให้ไวรัสเนี่ยไม่สามารถหลุดออกไปจากเซลล์ติดเชื้อจึงเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เชื้อลุกลามตั้งแต่ต้นลมมันโดยสรุป Th สิบเจ็ด เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เยื่อบุพื้นผิวป้องกันเซลล์ติดเชื้อไม่ให้ลุกลามต่อไปเรามีนวัตกรรมหนึ่งซึ่งเป็นการวิจัยของคณะนักวิจัย Operation BIM พิสูจน์โดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่าสามารถกระตุ้น Th สิบเจ็ด ขึ้นมาได้หลายเท่าตัวใช้แล้วเริ่มกระตุ้นเลยจนกระทั่งวันที่สิบห้าเนี่ยมันสามารถกระตุ้น Th สิบเจ็ด ขึ้นไปถึงห้าเท่าหรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้ก็สร้าง Th สิบเจ็ด ซึ่งก็คือตัวที่พร้อมจะทำหน้าที่เป็นวัคซีนในร่างกายของเรานั่นเองครับ